อ่าสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมผมขอเตือนไว้ก่อน นะครับว่า คลิปที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ถ้าหากโดน Gamer ท่านใดก็ ขอให้เข้าใจว่าผมไม่ได้จะพูดให้เสียหายๆนะผมจะพูดให้แบบว่ายกรุ่นพี่เป็นตัวอย่างอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ได้มีเจตนา จะโปรโมทแม้แต่อย่างใดถ้าหากมันดูเป็นการโปรโมทจริงๆก็ ขอให้คนที่ดูคลิปนี้ก็ไป กดไลค์ช่องที่ผมแบบว่าบังเอิญพูดไปถูกพี่เขานะอย่ามากดไลค์อย่ามากดติดตามเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะแต่ว่าคลิปที่เป็นผลงานของผมก็โอเคกดติดตามได้แต่คลิปที่ผมพูดถึง เอ่อยูทูบเบอร์ดังๆคนอื่นก็ไปกดติดตามคนที่ผมพูดถึงนะครับอย่ามากดติดตามผมนะครับโอเคเข้าใจตรงกันนะ โอเคครับ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอโทษทีที่หายไปนานนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้คือเป็นหวัดนะฮะแล้วก็บวกกับตอนนอนนี้คือ เอ่อกินขนมไปด้วยเออนะแอบแอบกินขนมไงตอนเป็นหวัดแล้วก็เผลอไปกัดปากตัวเองนะฮะ เจ็บอีกอารมณ์เป็นแบบคล้ายๆร้อนในอ่ะนะเออ กินอะไรไม่ได้หลายวันเลยตอนนั้นแบบต้องกินข้าวต้มเอาเป็น เป็นอะไรที่ทรมานมากแล้วก็นะฮะในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่แบบว่า เด็กๆที่เริ่มแคสเกมหลายคนแบบว่าเจอปรากฏการณ์ แบบโดนด่ามั่งซับไม่เยอะแบบท้อมั่งอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปก็ อะไรประมาณนั้นนะครับ วันนี้เราจะมายกตัวอย่าง แบบว่าทำยังไงให้เราแคสเกมได้อย่างไม่ย่อท้อนะฮะแบบว่าสู้เลยแบบฮึกเหิมอยู่ตลอดเวลานะครับ <coughs> อันดับแรกให้เราจินตนาการว่าไอ้ยอดซับของเรานั้นเป็นเงินค่าหัวนะครับเคยดูวันพีซปะอะไรประมาณนั้นนะนะ แล้วก็ให้คิดว่า ฝีมือในการตัดต่อของเราคือการเดินทางของเราเว้ยยิ่งเราทำสวยมากเมื่อไหร่เราก็ยิ่งเข้าสู่แกนไลน์เมื่อนั้นอะไรประมาณนั้นเลยนะ ก็ ผมนี่ที่ผมเริ่มแคสเกมก็เพราะว่าอยากจะดวลฝีมือกับพี่ออยลอเบเกอร์นะจุดเริ่มต้นมันมาจากตรงนี้เว้ยเมื่อก่อนนี้ผมเคยเป็น แบบว่าแฟนคลับพี่ออยลอเบเกอร์อยู่ช่วงหนึ่งนะฮะแล้วก็ คิดแบบว่า เฮ้ย ทำไม เด็กคนนี้เขาถึงเล่นเกมกับพี่ออยได้วะเออเห็นแบบอุ้ย นี่เท่ว่ะอะไรประมาณนั้นใช่ไหมเราก็เลยอยากเล่นกับพี่เขามั่งแต่ว่าเราแบบไม่มีอะไรเลยไงเรา ไม่รู้จักเขาใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่รู้จักเราอีกเราจะไปขอเขาเล่นเกมพี่ครับเล่นเกมหน่อยครับเขาก็จะถามว่ามึงเป็นใครอะไรใช่ปะอะไรประมาณนั้นเออ นะ ที <coughs> นี้ผมก็เลยแบบว่า เริ่ม เริ่มทำปกช่องแล้วเริ่มหัดเรียนตัดต่อวิดีโอเริ่มทำ intro แล้วแล้วก็บ้า intro ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะฮะจนกระทั่งผมเปิดช่องได้นะฮะแล้วก็ คิดชื่อช่องอย่างเป็นทางการได้จากนั้น
พี่ออยเขาก็หายไปเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะดวลกับใครต่อตั้งแต่นั้นมา แล้วทีนี้ ผมมีเป้าหมายที่ เริ่มแบบที่ผมรู้สึกกว้างกว่านั้นแล้วเออ มันกว้างกว่านั้นแล้ว ผมอยากดวลกับนักแคสเกมทุกคนนะครับ ในสังกัด โอ เอส นะฮะ ใครที่คิดว่าฝีมือเก่งๆก็ ถ้าหากผมมีโอกาสติดต่อกับรุ่นใหญ่ๆได้นะ ถ้าผมเอ่ยชื่อนี้จะเขาเขาจะบินมาฆ่าผมไหม <laughs> นะ คือ <coughs> ผมอยากสู้กับ พี่เบลิเฟอร์นะ อะไรประมาณนั้นอยากดวล Overwatch กับพี่เบมาก แต่ว่าผมยังไม่มีเกม Overwatch นะฮะ คอมก็ไม่ดีนะฮะ พี่เบก็ไม่รู้จักนะฮะ ตอนนี้คือ มันเอาวะ มันต้องสู้ว่ะ ให้ให้จินตนาการว่าไอ้ยอดซับนี่คือค่าหัวนะเว้ย แล้วเราต้องไปสู้กับโจรสลัดแบบว่า เอ่อเจ็ดเทพโจรสลัดอะไรประมาณเนี้ยนะ สังกัด โอ เอส นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้น มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมัน วงการแคสเกมมันดูสนุกมากเลยอะไรประมาณนั้นนะนะเราอย่าไปท้อเว้ยซับน้อยมันมันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ฝีมือเว้ยบางทีนะ <coughs> เดี๋ยวเนี้ยสังคมเขา สังคมสังคมแคสเกมนะแฟนคลับส่วนใหญ่เขาจัดอันดับด้วยยอดซับเว้ยเขาแบบว่าแบ่งชนชั้นกันด้วยยอดซับกันอย่างชัดเจนเลย ใครที่แบบว่า <coughs> แคสเกมแล้วไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นดีๆอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไอ้พวกแฟนคลับเขาก็จะคลิกเข้ามาดูช่องเราปุ๊บ ไอ้นี่ร้อยสี่สิบเจ็ดซับ <laughs> งั้นงั้นว่ะอะไรประมาณนั้นนะมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยจริงๆจริงๆเพราะฉะนั้นผมก็ขอฝากพวกรุ่นใหญ่คอยอ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมี ประเด็นการถกเถียงกันอย่างมากมายนะครับในบรรดาแฟนคลับล้านๆนะฮะ ผมจะไม่บอกนะครับว่ามันอยู่ที่ช่องไหนมั่งเพราะว่ามันมีหลายช่องมากเลยที่แบบว่ามาเถียงกันเองนะฮะทั้งๆที่มันก็ติดตามแฟนคลับทั้งสองคนนะฮะก็ติดตามไอดอลกันทั้งสองคนมันก็เสือกมาแบ่งฝ่ายกันมันคิดอะไรของมันวะนะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ สดๆร้อนๆในตอนนี้ผมเพิ่งไปดูมานะฮะ เห็นพี่เน็ตเขาว่าเกี่ยวกับประเด็น Facebook โกงโลกอะไรประมาณนั้นนะครับแบบก๊อปคลิปมาลงแล้วก็ อะไรว่าให้เครดิตเขาอะไรประมาณนั้นก็ <coughs> เอานะสมมุติถ้าเรา กำลังนั่งดูยูไลฟ์อยู่แล้วเขาให้เครดิตมาปุ๊บคลิกเข้าไปในเครดิตของเขานะคลิกเข้าไปในลิงก์ปุ๊บเข้าไปใน YouTube แล้วก็ไปกดไลค์ลิงก์ต้นฉบับที่เขาสร้างคลิปนั้นขึ้นมาเว้ยเออ กลับมาเข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับเรื่องแคสเกมยังไงให้ไม่ท้อนะครับก็ อันดับแรกเลยถ้าคุณคิดว่าผู้ติดตามไม่เยอะ คนกดไลค์ก็น้อยคนดูก็น้อยทำยังไงให้คนดูเยอะโอ๊ยท้ออะไรประมาณนั้นคุณอย่าไปคิดอย่างนั้นครับคุณดูที่ผลงานของคุณก่อนครับว่า มันดีหรือเปล่านะฮะเพราะว่าจากจากที่ผมไปดูช่องพี่เน็ตเขาพูดมานะเขาก็พูดถูกของเขานะคือคนดูนี่เขาจะเสียสละเวลาที่ว่างของเขาอะมาดูคลิปของเราเว้ยเออแล้วทีเนี้ย บางที เขา สมมุติว่าถ้ามีคนคนหนึ่งแบบว่าอยากจะหาอะไรดูเล่นๆระหว่างทำงานใช่ไหม เขาก็อาจจะ คลิกบังเอิญเข้ามาดูคลิปของคุณอะไรประมาณนี้ ซึ่งแบบว่าผลงานคุณดูบ๊วยมาก เขาก็อาจจะออกไปเว้ยเออซึ่งมันอยู่ตรงนั้นจริงๆเว้ยคุณต้องยอมรับในผลงานของคุณก่อนว่ามันมันไม่ดีจริงๆนะฮะที่ผมมี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดซับก็สมควรแล้วกับ ผลงานนะมันมันก็เยอะอยู่นะเพราะว่าปกติแล้วใครใครจะมานั่งดูผลงานของเราทุกคลิปนะใช่ไหมลองนึกดู เสียงก็กระตุกใช่ป่ะภาพก็ไม่ชัดโอ้โหแคสเกมจอก็เล็กติดเดียวนะฮะแหลกก็แหลกกระตุกก็กระตุกเสียงไมค์ก็อะไรไม่รู้นะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคนก็ถือว่าโอแล้วนะฮะจะเอาอะไรมากนะฮะผมผมไม่โลภมากอยู่แล้วนะฮะแต่ที่ ที่มันไม่ห่วยแล้วของเราเลยนะเว้ยคือ ฝีมือเว้ยมันอยู่ที่ฝีมือการเล่นเกมเว้ยถ้าคุณมั่นใจในฝีมือนะเว้ย อย่าท้ออย่าท้อนะเพราะว่าคนเรานี่มันพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่แล้วเว้ย อย่างเช่นบางคนเนี่ยนะยกยกตัวอย่างเช่นไอดอลบางคนที่แบบว่ามีบ้านเป็นของตัวเองมีหมาเป็นของตัวเองมีรถเป็นของตัวเองนะมัน คนเรามันมีการพัฒนาได้เว้ยแค่ เราอย่าไปรีบนะฮะเราต้องค่อยๆเจริญเติบโตนะฮะเหมือนหนอนน่ะเห็นเปล่ามันค่อยๆกินใบไม้ไปทีละใบทีละใบเว้ยกว่ามันจะโตขึ้นได้มันใช้เวลาหลายวันนะฮะกว่ามันจะบินได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ <coughs> ขอฝากเด็กๆทุกคนด้วยว่าอย่าไปท้อนะฮะบางทีเราไม่มีเวลาอัพคลิปก็ไม่ต้องไปใส่ใจเพราะว่า ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนมาดูคลิปเราอยู่แล้วบางทีเขาดูปุ๊บเฮ้ยเสียงเด็กว่ะออกนะก็มีเหมือนกันนะฮะช่องผมก็มีนะฮะไม่มีใครมาดูคลิปของเราตั้งแต่ต้นจนจบหรอกนะสำหรับมือใหม่นะ ถ้าอยากให้เขาดูจริงๆก็ใส่สาระเข้าไปอะไรประมาณนั้น แล้วบางทีผมเปิดคลิป น้องคนหนึ่งขึ้นมาผมก็พูดกับเพื่อนไปเฮ้ยเฮ้ยน้องก็ทำเจ๋งว่ะโอ้โหมีสาระมากเลยแต่เสียอย่างเดียวคือเขาติดต่อเอ้ยไม่ใช่เด็กเขาตัดต่อไม่ค่อยเก่ง เห็นเห็นเด็กในเพจนู่นนี่นั่นเขาท้อกันนะเออผมก็เลยออกมาพูดว่าเฮ้ยอย่านะฮะอย่าท้อนะฮะในเมื่อเราเลือกสายนี้แล้วเราก็เดินไปให้สุดนะฮะก็ฝากสำหรับคนที่กำลังแคสเกมอยู่ช่วงนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็หายไข้ดีแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวจะเริ่มแคสเกมแล้วนะฮะพรุ่งนี้ไปเรียนนะฮะก็ไม่มีแล้วครับ สวัสดีครับ